สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการเงินการงานต่อท้ายนะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ขออภัยที่คลิปอาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งนะคะ เดือนนี้ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามรีบทำคลิปในเดือนหน้าเนี่ยให้เร็วกว่านี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ขอเริ่มที่คนโสดค่ะ ไพ่ของคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่มีใบแรกเป็น Strength นะคะ อาจจะมีชาวราศีสิงห์เข้ามาเกี่ยว แต่อยากให้ระวังโดนหลอกนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ห่างไกลนะคะ คนที่ทางสื่อออนไลน์อ่ะจะส่วนใหญ่ใครที่เข้ามา บางทีแล้วเขาอาจจะไม่ได้พูดจริงอย่างที่เขาบอกคุณก็ได้ ไพ่มีการปิดบังนะคะ มีการหลอกลวงอะไรเกิดขึ้นนะคะ บางทีแล้วตัวคุณเองเนี่ยฟังจากสิ่งที่เขาพูด คุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราสามารถคาดหวังกับคนคนนี้ได้ หรือเราสามารถฝากชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกอินไปกับสิ่งที่เขาพูด แต่ตุ๊กจะบอกว่า มันเหมือนกับว่าเขาทำแบบนี้มากับใครหลายคนแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ระวังสักนิดนึง แต่ไพ่ของคุณยังเป็นคนที่ต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แค่ไหน หรือเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่เป็นคนง่ายๆแค่ไหน แต่กับคนที่คุณกำลังจะเจอเนี่ย ตุ๊กคิดว่าคุณน่าจะยากมากที่จะแบบต้านทานสิ่งที่เขาสื่อกับคุณนะคะ แนวโน้มของคุณค่ะ ไพ่เป็น Page of Pentacles เป็น Queen of Swords เป็นคนที่พอใครเข้ามาแล้วอ่ะ จริงๆอ่ะเราค่อนข้างที่จะฉลาด แล้วก็ดูคนออก แต่ว่าอยู่ดีๆนะตอนนี้กลายเป็นว่าตัวคุณเองนะคะ เหมือนมีความหวังอะ มีความหวังเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ามันพวกนี้มันไม่จีรังยั่งยืนหรอกนะ ขอดูเพิ่มหน่อยนะคะ ไพ่เป็น7เหรียญค่ะ มี9เหรียญมี9ดาบ แล้วก็มี5ไม้เท้ามองคนใกล้ๆตัวก็ดีเหมือนกันนะคะ บางทีแล้วความรักอาจจะอยู่ในรอบตัวคุณนี่แหละ คนที่หวังดีกับคุณ คนที่เขาแบบว่าช่วยเหลือคุณมานานนะคะ บางทีอาจจะหมายถึงเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่เรียนมากันตั้งนาน หรือใครที่แบบว่าตัวเขาเองก็โสดเหมือนกัน แล้วเขาก็ไม่ได้มองหาใครอย่างเงี้ย มันหมายถึงเราอาจจะปิ๊งปังกับคนใกล้ตัวอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ หรือคนที่เป็นคู่กัดกับเราอะไรอย่างงี้ ขอดูบทสรุปหน่อยนะคะ ขอดูบทสรุปค่ะ บทสรุปนะคะ มี The World ค่ะ มี The Star อาจจะมีชาวราศีกุมนะคะ มีไพ่2เหรียญค่ะ มีไพ่ The World ค่ะ จริงๆตัวคุณเองนะคะ บทสรุปในเดือนนี้หมายถึงต่อให้มีใครเข้ามาหรืออะไรก็ตามเนี่ย ความ เราไม่สามารถคาดหวังอะไรกับตรงนี้ได้ เพราะคนที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ย พอเราคุยไปได้สักอาทิตย์2อาทิตย์เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาแบบดีกับเราเหลือเกินนู่นนี่นั่นเราหวังกับเขาอะไรเงี้ยอยู่ดีๆพอมาถึงอาทิตย์ที่3เราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องโกหกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ของคุณเหมือนกับว่าคนที่กำลังจะดีสุดท้ายก็กลับมาแย่เหมือนเดิมนะคะคือหวังอะไรในความรักไม่ได้เหมือนเดิม ขอดูคำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำเป็น6ดาบค่ะ2ดาบแล้วก็ The Devil ค่ะมีชาวราศีมังกรมีเดสชาวราศีพิจิกนะคะคือ เขาเรียกว่าถ้ามีความรักครั้งนี้หรือไปชอบใครครั้งนี้ถ้าได้อกหักมันก็ไม่ถึงกับตายหรอกแต่ว่าเราจะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอีกแล้วเหรออะไรซ้ำๆเดิมๆไพ่ของคุณเป็นคนที่ ตุ๊กคิดว่าต่อให้มีเรื่องอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ไม่ถึงขนาดจะทำให้เราแย่ค่ะเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าบางทีแล้วตัวคุณคิดอะไรในแบบเดิมๆหรือเป็นคนยากๆแบบเดิมๆก็ได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดใจให้กับใครมากมายเหมือนกับ ที่คุณเคยที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ก็ได้นะคะ ไพ่แค่บอกว่าอยากให้ระวังตัวกับใครบางคนที่เขาเหมือนจะดีกับเราแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ เป็นเหมือนกับคนก่อนๆคนเดิมๆนะคะอันเนี้ย ไพ่อยากให้คนโสดระวังเนาะอันนี้ก็คือทั้งหมดค่ะของคนโสดอันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีพิจิกคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิกนะคะขอดูเรื่องราวของคุณหน่อยค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณไม่ค่อยได้ใส่ใจตัวเองมากเท่าที่ควรนะคะตุ๊กคิดว่าหลายๆราศีเนี่ยที่เปิดมาในช่วงเดือนมิถุนาหมายถึงเดือนมิถุนาเป็นเดือนเริ่มต้นแห่งการทำงานชาวราศีพิจิกก็เหมือนกันนะคะเหมือนกับว่าเราจะต้องหันเหไปทำอย่างอื่นมากกว่าที่จะมาสนใจในเรื่องราวของความรักแต่ว่าไม่ใช่ถึงขนาดว่าเราไม่ใส่ใจเลยไพ่ของคุณนะคะบางคนเนี่ย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่กลายเป็นคนไม่มีความสัมพันธ์ไปเลยก็เป็นไปได้ไพ่มี Temperance นะคะมี1ถ้วยมันเหมือนกับความรักพอมันจะได้เริ่มสุดท้ายแล้วอะพอมันทิ้งช่วงไปปุ๊บกลายเป็นว่าเหมือนเราห่างเหินกันอีกแล้วนะคะ ขอดูแนวโน้มของคุณ ไพ่เป็น The Hierophant ค่ะมีชาวราศีพฤษภมี The World มี Justice มีชาวราศีตุลมี7ถ้วยนะคะด้วยความที่ในเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่เรายุ่งยากวุ่นวายกับหลายๆอย่างกับตัวเราการตัดสินใจการย้ายที่ย้ายถิ่นการหาอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นงานใหม่หรือการต้องดำรงชีวิตแบบใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยมันเลยทำให้เราดูห่างเหินไปเนาะ มันไม่ค่อยมีเรื่องของความรักเข้ามาค่ะ ขอดูตัวคุณหน่อยนะคะ ไพ่ตัวคุณเป็นมี The Magician The Chariot ค่ะ มีชาวราศีกรกฎ มี 10 ดาบ แล้วก็มี 6 ดาบ เดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่ มันอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ของตัวคุณและตัวเขาในเรื่องของการยุติความสัมพันธ์เป็นไปได้ คุณอาจจะค้นพบว่าคนคนนั้นที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขาเจอกับ คนใหม่ไปแล้ว เจอกับใครไปแล้ว โดยที่เราไม่รู้ตัว อันเนี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ก็อยากให้ ไม่รู้จะพูดยังไง จะพูดว่าระวังก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ เราก็อาจจะต้องทำใจอะค่ะ ส่วนตัวเขา ขอดูตัวเขานะคะ ไพ่มี 3 ดาบค่ะ มี Page of Swords มี The Empress มี 9 เหรียญ เขาต้องการใครบางคนที่ดูแลเขาได้อย่าง full time เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติคุณเป็นคนที่ยุ่ง หรือไม่สามารถดูแล take care เขาได้ในแบบที่เขาต้องการ ตุ๊กคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะไม่ได้ก้าวหน้านะคะ มันเป็นไปได้ที่ว่าเขาอาจจะไปเจอใครบางคนที่เขา สามารถที่จะดูแลคนคนนั้นได้ หรือคนคนนั้นดูแลเขาได้อะมันเลยกลายเป็นว่าเขาจะต้องตัดสินใจเลือกคนคนนั้นไป ไพ่ไม่ค่อยมีส่วนร่วมว่าเขาเลือกตัดสินใจจะเลือกคุณหรืออะไร แต่มันเหมือนกับไพ่เขาตัดสินใจที่จะเดินออกหาใครบางคนที่เหมาะสมกับเขามากกว่านะคะ บางทีคุณอาจจะได้รู้ว่าบางทีเขาอาจจะถ้าเป็นผู้ชายอาจจะไปทำใครท้อง หรือเป็นผู้หญิงอาจจะรู้ว่าเอ้ยอยู่ดีๆเขาท้องกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่มัน7ไม้เท้า เป็น7เหรียญ 5 ดาบ แล้วก็มี King of Swords ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันจะพัฒนา ตุ๊กมองว่ามันพัฒนาไปนานแล้ว แต่ตัวเขาเองเป็นคนที่หลอกตัวเองมาสักพักหนึ่งว่าเขาสามารถจะพัฒนาไปกับคุณได้ และตอนนี้คนคนนี้พร้อมที่จะหยุดความสัมพันธ์แล้วนะคะ ไพ่ของเขาไม่ลังเลละ ก่อนหน้านี้เขามีความรู้สึกว่าเหมือนคุณเป็นตัวเลือกของเขา พอถึงเวลาที่เขาจะต้องเลือก มันกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างมันบีบคั้นไปหมด แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องเลือกคนที่สามารถอยู่กับเขาได้อย่างดีที่สุดนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรา ขอดูคำแนะนำนะคะ ไพ่เป็น4ดาบค่ะ เป็น King of Cups เป็น King Knight of Pentacles แล้วก็มี Knight of Swords ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วการที่ได้จบความสัมพันธ์กับคนนี้ หรือคนคนนี้หายไปจากชีวิตเราเนี่ย มันอาจจะดีสำหรับคุณก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่า เอ้ย มันจะเป็นยังไงต่อ หรือรอคอยความสัมพันธ์ หรือรอแบบเขาเรียกว่านั่งรอความหวังจากตัวเขานะคะ ไพ่บอกว่ามันดีมากๆ การที่อะไรบางอย่างมันได้เปิดเผย คิดว่าเดือนนี้มันน่าจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เปิดเผยแล้วมันสามารถที่จะจบได้จริงๆค่ะ อันนี้ก็คือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ขอดูคนที่มีคู่แล้วนะคะ ชาวราศีพิจิก สำหรับคนที่มีคู่แล้ว สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ไพ่สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ มันเหมือนเป็นคนที่ต้องการการเอาใจใส่อะค่ะ ใบแรกเป็น King of Pentacles นะคะ มี2ไม้เท้าด้วย หมายถึงว่า บางทีแล้วเนี่ยมันหมายถึงการมองอนาคตไปข้างหน้า แต่ไม่ได้การมองแบบสุดนะ บางคนตอนนี้เป็นแฟนกัน คุณคิดว่าการมองอนาคตข้างหน้าหมายถึงเขาอาจจะขอเราแต่งงานหรืออะไรเงี้ย คืออาจจะยังไม่ใช่ แต่มันเหมือนเป็นการเตรียมตัวเพื่อทำอะไรบางอย่าง บางทีถ้าเกิดมีเรื่องของข่าวดีเนี่ย มันอาจจะหมายถึงเขาพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรของเขาเองเงี้ยค่ะ หรือเริ่มที่จะเปลี่ยนความคิดที่แบบอยู่ไปวันๆ เป็นคนที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะ ขอดูแนวโน้มค่ะ ไพ่มี6ไม้เท้าค่ะ The World จริงๆไพ่ของคนมีคู่ค่อนข้างที่จะดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติคุณคบกับใครบางคนอยู่ที่ดูไม่เป็นโลเป็นพาย หรือว่าอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย ตุ๊กมีความรู้สึกว่าเขาเริ่มที่จะตัดสินใจ คือคนที่เกี่ยวพันกับชาวราศีพิจิกเนี่ย มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดในเรื่องการเกี่ยวพันถึงความรักอะ มันหมายถึงมีการที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ที่มันอาจจะดีสำหรับตัวเขาด้วย แล้วก็อาจจะดีสำหรับตัวคุณด้วย แต่โดยหลักแล้วมันจะดีสำหรับตัวเขามากกว่านะคะ ไพ่มี6ไม้เท้าเนี่ยจริงๆหมายถึงตัวคุณก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ดีใจได้นะ หรือวางใจได้ว่าความสัมพันธ์ของเรามันอาจจะไม่หยุดนิ่งอ่ะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ไพ่ตัวคุณเป็น Knight of Cups นะคะ มีชาวราศีมีน มี9ดาบ แล้วก็มี Queen of Swords เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่วางใจได้ เพราะมีความรู้สึกว่าความกังวลต่างๆ อะไรหลายอย่างเนี่ย ในความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะหยุดลงหรือจบบ้าง หรือ เรามีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ก็เป็นความรู้สึกดีๆเนาะ ขอดูตัวเขาค่ะ ไพ่ตัวเขาใบแรกเป็น The Hermit นะคะ มีชาวราศีกันย์ มี10เหรียญ มี5ดาบ แล้วก็มี King of Swords คือจริงๆแล้วเนี่ย ใช่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ มันมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือการพยายามที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น หรืออนาคตของตัวเขาดีขึ้น แต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่ามันดีจนสุดๆไปเลย มันเป็นการค่อยๆปรับเปลี่ยนนะคะ คนคนนี้ค่อยๆปรับเปลี่ยน มีการปรับเปลี่ยนนิสัย มีความเริ่มอยากจะทำอะไรบางอย่างให้ตัวคุณมีความสุข ตัวเขามีความสุข ซึ่งก็มองว่าดีนะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่มี1ไม้เท้า มี The Lover นะคะ มีชาวราศีเมถุน มี8ไม้เท้า มี3ดาบ ตุ๊กว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงออก เดือนนี้มันจะมีการแสดงออกที่ชัดเจนในเรื่องของการเปลี่ยนนิสัย การปรับปรุงตัว หรือการทำอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกแฮปปี้ขนาดนั้น แต่มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันก็เป็นก้าวหนึ่งของความสัมพันธ์ที่มันเริ่มที่จะดี ความรักที่มันอาจจะมี มือที่3หรืออะไรเข้ามา ตุ๊กคิดว่ามันค่อนข้างที่จะหมดไปนะคะ คือจบลงอะ เริ่มมีความรักที่เป็นรักเดียวใจเดียวมากขึ้น ขอดูคำแนะนำค่ะ ไพ่มี4ดาบ มี7เหรียญ มี Knight of Pentacles แล้วก็มี King of Swords บางทีสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ มันอาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยเปลี่ยนไปจริงๆด้วย ไพ่บอกว่าการที่คุณ เก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียว ตอนนี้มันได้แผ่ไปให้กับคู่ของคุณอะได้รู้แล้วว่า เฮ้ย เขาคบกับคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ คบกับคุณมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ทำไมเขาไม่เคยทำอะไรให้คุณรู้สึกดีเลยนะคะ ตอนนี้ตุ๊กคิดว่าเขาเริ่มที่จะตัดเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีแล้วพยายามที่จะโฟกัสที่ตัวคุณนะคะ เป็นหลักก็แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่คุณนิ่ง สิ่งที่คุณทำมาตลอดไม่ว่าจะนิ่งหรือไม่นิ่งก็ตามเนี่ย ตุ๊กคิดว่าตอนนี้มันเริ่มจะทำให้ตัวเขาอะรู้สึกได้แล้วว่า มันเขาเรียกมันกระทบต่อชีวิตของเขาไปในทางที่ทางไหนบ้างนะคะ เลยเริ่มอยากจะทำดีบ้าง ก็ไพ่บอกว่าทุกวันที่ทำอยู่เนี่ยมันดีแล้วนะ มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าตลอดเวลาที่เราเสียใจเนี่ย มันเหมือนกับว่าใครบางคนเขาได้สำนึกผิดแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อที่ในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็การเงิน ขอดูการงานก่อนนะคะ ขอดูการงานนะคะ ในไพ่ของการงานเราขออีกใบนึงนะคะ เหมือนมันจะไม่ชัดเจน ในไพ่ของการงานนะคะ มันเหมือนกับว่า ถ้าสมมุติว่าตัวคุณนะคะ ตอนนี้ทำงานประจำหรืออะไรอยู่ ไพ่ของคุณเหมือนกับว่าจะได้เรียนรู้งานอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับตัวเอง แต่ว่า งานนี้มันเป็นงานที่ ทำไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรอะค่ะ คือทำไปแล้วมันเหมือนงานการกุศลมากกว่า คือมันช่วยเสริมความรู้ให้เรา แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยผลักดันให้เราได้แบบว่า ได้งานใหม่ๆ เขาเรียกว่าอะไร ได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แล้วจนทำให้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย แล้วเราจะทำไปทำไมนะคะ มันมีอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้น ส่วนใครที่ยังไม่ได้งาน หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามเนี่ย เขาเรียกว่าการคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ หรือการที่จะพยายาม หางานอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยังไม่ค่อยสัมฤทธิ์ผลสักเท่าไหร่นะคะเพราะดูแล้วเหมือนกับว่าสิ่งที่เราไปเนี่ยมันยังไม่ค่อยถูกทางคนทำธุรกิจเนี่ยหมายถึงยังไม่ค่อยถูกทางยังไม่ค่อยตรงกับสิ่งที่เราทำมาหรือว่ามันเป็นกิจกรรมที่ซ้ำๆเดิมๆทำไปแล้วคือถ้าเกิดสมมติคุณเป็นคนขายของหมายถึงเอาของตัวนี้มาขายแทนที่จะได้กำไรเหมือนกับคนอื่นๆกลับกลายเป็นว่าเท่าทุนนะคะส่วนคนที่ไปเริ่มงานใหม่หรืออะไรก็ตามหรือหางานใหม่อยู่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้ทำให้เราได้รู้ว่าเอ้ยมันมีธุรกิจแบบนี้นะมีบริษัทแบบนี้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับว่าไม่ได้ร่วมงานกับเขาอยู่ดีแต่ว่าได้ไปเรียนรู้ได้ไปซ้อมการสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ สุดท้ายเนี่ย ขอดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินไพ่เป็น Page of Pentacles ค่ะ มี The High Priestess มี10ไม้เท้าแล้วก็มี3ดาบ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะหมดเงินไปกับสิ่งที่เราชอบมากๆนะคะหรือเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเสียเงินบางคนอาจจะหมายถึงหนี้สินบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าใช้เงินเกินตัวคือมีเงินเท่านี้แต่ใช้มากกว่านี้อาจจะมีการมีเรื่องของหนี้สินเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าไพ่ของคุณเนี่ยยังมีความโชคดีอยู่ที่ว่าถ้าเกิดคุณยืมใครหยิบยืมใครอ่ะมันยังมีคนที่เขาเชื่อใจเราอยู่บ้างแต่ว่าก็แอบระวังสักนิดนึงนะคะไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ของคนที่มีสิทธิ์ที่จะถังแตกได้นะคะก็เดือนนี้ให้ระวังสักนิดนึง ขอดูภาพรวมไพ่มีไพ่6ดาบค่ะมีไพ่4ดาบ มีไพ่5ดาบ2ถ้วย ไพ่ของคุณค่อนข้างมีความขัดแย้งในตัวเยอะปัจจัยหลักของคุณคือเรื่องเงินนะคะแต่ไพ่ของคุณเป็น7ดาบเป็น Queen of Swords ตูคิดว่าเร็วๆนี้มันจะมีใครมอบอะไรดีๆให้คืออาจจะเป็นความรู้เป็นงานเป็นความรักหรือเป็นอะไรก็ตามนะคะมีใครหาอะไรมาให้แต่ว่าไพ่ของคุณเป็นคนที่ยังอยู่ในจุดเดิมอะค่ะยังไม่มี passion ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีความคิดริเริ่มอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองหรือถ้าพูดง่ายๆคือยังเป็นคนที่คิดไม่ได้ว่าจะทำอะไรอะไรแบบนี้มันก็เลยยังอยู่แบบสังกตายไปก่อนในเดือนนี้นะคะเดือนมิถุนายนเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีแต่หมายถึงการที่เราอยู่แบบเงียบๆคิดอยู่คนเดียวกังวลอยู่คนเดียวคิดว่านู่นนี่นั่นฉันจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้แต่คิดแต่ไม่ทำนะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นเดือนที่เสียเปล่านะคะสำหรับชาวราศีพิจิกสักนิดหนึ่งค่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของชาวราศีพิจิกค่ะ